โอเคโอเคโอ้โหไม่ลดร้อยเลยอะ
ที่ต้องเงียบกันกลางไลฟ์อย่างนี้เพราะว่าอยู่ๆทีมแอดมินก็โทรเข้ามาว่าตอนนี้ยอดสั่งซื้อทุกช่องทางเกิน
อืม อยู่
300 บ้านแล้วค่ะ และมีเวลาแพ็คแค่ สอง วันเท่านั้นค่ะ นั่นแหละอะไรนะ เป็นครั้งแรกที่มีเวลากระชั้นชิดขนาดนี้สำหรับ 300 บ้านเรียกได้ว่าทีมแพ็คพอรู้ข่าวปุ๊บต้องเกณฑ์แก๊งปลาเข็มลงมาช่วยกันแบบด่วนๆ
เรียก
บอกเลยว่าตอนนี้ใบที่ปริ้นยาวกว่าลมหายใจของพวกเราอีกค่ะปริ้นแล้วปริ้นอีกบอกเลยว่าทีมแพ็คก็มองกันตาละห้อยมากโชว์แบบนี้ในใจนี่คือยิ้มทั้งน้ำตานะคะนักเรียนเขมโคเรียขึ้นชื่อเรื่องความมหัศจรรย์มากๆเพราะไม่ว่าเธอจะสั่งหนังสือมาเยอะแค่ไหนแต่ถ้าเธอเปิดฉันจะสั่งให้หมดหมดทุกรอบจริงๆต้องแกะไม่หยุดถ้าถามถึงเคล็ดลับของเขมโคเรียว่าทำไมนักเรียนถึงรักเราก็ต้องบอกเลยว่าหนึ่งปัจจัยสำคัญคือการห่ออย่างตั้งใจไม่อยากให้หนังสือเปียกค่ะก็เลยซีลแล้วซีลอีกห่อแล้วห่ออีกห่อพลาสติกแล้วก็ยังห่อกระดาษอีกรอบแล้วก็ใส่กล่องอีกรอบเพื่อให้มั่นใจว่าถึงนักเรียนน้องจะยังสวยปิ๊งสดใสอยู่เสมอซีลดีแรงไม่มีตกค่ะทีมงานเริ่มต้นแพ็คตั้งแต่แปดโมงเช้านะคะแล้วมาดูตอนนี้กี่โมงแล้วนะตอนนี้คือสองทุ่มนะคะสามทุ่มนะคะการแพ็คสามร้อยบ้านของเรายังดำเนินไปไม่หยุดตอนนี้สี่ทุ่มแล้วจะยังไงต่อไปด้วยความรักจากนักเรียนบอกเลยว่าแก๊งปลาเข็มสู้เต็มที่ตอนเช้าเพื่อการดำเนินการให้เร็วที่สุดแล้วก็ใช้เทคนิคการส่งกล่องเหมือนการส่งถุงยังชีพเวลาที่น้ำท่วมนะคะเรียกได้ว่ารวดเร็วทันใจฉับไวแน่นอนค่ะตอนนี้ที่ทุกคนเห็นก็คือใส่รถไปสองคันแล้วเพื่อนักเรียนแก๊งปลาเข็มทุกคนสามารถทำได้ค่ะฮึบๆนะไปถึงไปรษณีย์พี่ไปรษณีย์ถามโอ้น้องไม่มีวันหยุดเหรอคะวันหยุดข้ามมาเรายังมีส่งรถสองต่อนะคะอันนี้พี่ไปรษณีย์เอารถส่วนตัวมารับเลยขอบคุณมากๆนะคะรอบนี้นักเรียนแสดงอภินิหารนะคะทำช็อกทั้งแก๊งปลาเข็มทั้งพี่ไปรษณีย์ทั้งตัวเข็มเองนะคะทุกๆการสนับสนุนและทุกๆความรักจากนักเรียนเลยนะคะตั้งใจเรียนนะเป็นกำลังใจให้เสมอค่ะ감사합니다.
กริด นัก มาก เรา เสมอ นะ ค่ะ ที่ ใช่ แล้ว ตกอะ ขอบคุณ ค่ะ